เอาละสิ สถานการณ์พลิกกลับตาลปัตรอินโดนีเซียตีกันเองแล้ว หลังอาเซียนซูฮกไทยมากกว่า จากการเปิดข้อมูล top สิบ แข้งมูลค่าสูงที่สุดในอาเซียน เป็นไปได้อย่างไร พร้อมส่องดูคอมเมนต์ โคตรเดือดโคตรสู้เหลือจะเชื่อ และสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ พี่น้องบอลไทย เข้าเรื่องกันเลยครับ เรียกได้ว่าเรื่องนี้เล่นเอาอินโดเริ่มที่จะเกิดอาการตีกันเองแล้วครับสำหรับธรรมเนียมปฏิบัติณปัจจุบันนี้ ในฟุตบอลย่านอาเซียนนะครับ วันนี้เนี่ยนะมันมีการพูดถึงในแง่ของมูลค่านักเตะในย่านอาเซียนแต่ละเดือน เพราะว่า แน่นอนในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์เนี่ยมันก็จะมีการประกาศเรียก ตัวนักเตะทีมชาติของแต่ละชาติในย่านอาเซียนออกมา ซึ่งสิ่งที่นะครับอาเซียนชอบนำมาเกทับกันก็คือ การโชว์นะครับว่าณปัจจุบันเนี่ยทีมในย่านอาเซียนทีมไหนที่พอมีการเรียกตัวแล้วมูลค่าสูงอันดับหนึ่งนักเตะชาติไหนมูลค่าตามการตีแพงเป็นอันดับหนึ่งนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเทรนเนี้ยมันไม่ได้มาจากประเทศไทยเราเป็นหลักครับเทรนเนี้ยมันเริ่มดำเนินมาจากที่อินโดนีเซียเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยโหต้องยอมรับว่าอินโดนีเซียมีการปรับกลยุทธ์นะครับเมินผู้เล่นท้องถิ่นของตัวเองไปมองผู้เล่นที่อยู่ในยุโรปนะครับลูกครึ่งลูกเสี้ยวโอนสัญชาติซึ่งโหแต่ละคนเนี่ยค้าแข้งอยู่ในลีกใหญ่ๆนะพรีเมียร์ลีกก็มีกันโชซิลิอาก็มีแต่ที่เป็นศูนย์กลางสำคัญก็น่าจะเป็นเอดิวิชั่นลีกนะครับลีกของเนเธอร์แลนด์นะครับซึ่งแน่นอนมันก็ไม่แปลกที่วันนี้เนี่ยอินโดนีเซียจะมีผู้เล่นและขุมกำลังโดยรวมมีมูลค่ามหาศาล จากชาติที่ ตามหลังประเทศไทยมาโดยตลอด สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมาวันนี้เนี่ยตัวเลขของทีมชาติอินโดนีเซียมันพุ่งทะยานนะครับเรียกว่าเป็นเบอร์ top top ของเอเชียไปแล้วนะครับเพราะว่าจากการรวบรวมล่าสุดเนี่ยมันกลายเป็นว่าอินโดนีเซียค่าตัวของนักเตะรวมกันแล้ว ยี่สิบเจ็ด คนนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้าสาม ล้านยูโรคิดเป็นเงินไทยเนี่ย ตกอยู่ที่ เก้าร้อย ล้านบาทไทยเลยทีเดียวครับมหาศาลมากเพราะว่าถ้ามาเปรียบเทียบกับ ประเทศไทยเราเนี่ยเรียกตัวครั้งล่าสุดเอาตัวเลขมายำรวมกัน ยี่สิบสาม คนเนี่ย ตีเป็นยูโรได้เพียงแค่ แปด ล้านยูโร คิดเป็นเงินไทยอยู่ที่สักประมาณ สามร้อย ล้านบาทไทยโอ้โห ห่างกันหลายเท่าตัวนะครับ แต่ว่ามันกลายเป็นว่าสิ่งที่อินโดพยายามจะแบบ present ว่าโหวันนี้อินโดนีเซียยิ่งใหญ่ทำคอนเทนต์ลงโซเชียลมีเดียว่าโหวันนี้อินโดเป็นผู้นำอาเซียนไปแล้วเนี่ย สุดท้ายมันกลับตาลปัตรครับ แล้วมันไม่ได้กลับตาลปัตรแค่ในส่วนของย่านอาเซียน คือวันนี้ นะครับคอนเทนต์ล่าสุดที่มีการอัพออกมาเป็นที่เรียบร้อย ก็คือคอนเทนต์ในการรวม สิบ ผู้เล่นในย่านอาเซียนที่มีมูลค่าสูงที่สุดในเดือนตุลาคม คือก็ต้องยอมรับยังไงอินโดนีเซียมาเต็งอยู่แล้วนะครับ ตัวเลขโดยเฉพาะ ผู้เล่นล่าสุดที่เพิ่งโอนมาอย่างมิสฮิวเกอร์นะครับ นักเตะที่เพิ่งทำประตูใส่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ดูดิ วันนี้ค่าตัวอันดับหนึ่งของอาเซียนนะครับ เจ็ดล้านยูโร คือแค่คนคนเดียวเนี่ย เกือบจะมีมูลค่าเทียบเท่ากับทีมชาติไทยทั้งทีม อ่า เขาก็แบบโชว์พาวเลย อันดับสองนี่ก็ทอมเฮย์อินโดเหมือนกันนะครับ เป็นลูกครึ่งเหมือนกัน สามล้านยูโรนะครับ เจอิสเซสอย่างเงี้ยนะครับ สองจุดห้า ล้านยูโร เท่ากับเอ่อคาวินเวอร์ดองนะ ยังมีอ่ะเพสที่เป็นผู้รักษาประตูที่โอนมาจากอเมริกาเนี่ยก็ หนึ่งจุดห้า ล้านยูโร แซนดี้วอตอีกอะไรเงี้ย ตัวเลขเหล่านี้นะครับ ตอนแรกผมก็คิดในใจว่าเอ้ยเพจก็เพจอินโดนะครับ แฟนก็แฟนอินโด ดูน่าจะมีความสุขเฮฮา แต่ว่าไม่ใช่เลยครับ เพราะว่าในตัวเลข top สิบเนี่ย มันมีความแปลกประหลาดอยู่นะครับนะคือหนึ่งถึงหกเนี่ยเป็นอินโดลูกครึ่งลูกเสี้ยวโอนสัญชาติอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีฟิลิปปินส์มาหนึ่งคนก็คือ โฮแมนนะครับเป็นนักเตะสัญชาติฟิลิปปินส์นี่ก็นี่ก็เป็นลูกครึ่งเหมือนกันนะ แล้วก็เล่นอยู่ในบุนเดสลีกาเยอรมันที่เคยมีกระแสอยู่สักพักหนึ่งนั่นแหละ แต่ว่าใน list รายชื่อตรงเนี้ย มันกลับทำให้ทางฝั่งของ AEC หรืออาเซียนเนี่ย รู้สึกว่าเฮ้ย ในส่วนของไทยเนี่ย ดูน่าซูฮกมากกว่า เพราะว่ามีการเปิดรายชื่อออกมาเป็นที่เรียบร้อยก็ต้องยอมรับว่าสามคนที่ติดเข้ามาไม่ได้ติดในตำแหน่ง top ห้าด้วยซ้ำแต่ว่าใน top สิบเนี่ย เอาวันนี้ที่อัพราคาขึ้นมาก็คือในส่วนของสุภชัยใจเด็ดกองหน้าจากสโมสรบุรีรัมย์นะครับแล้วก็ติดทีมชาติไทยใน เดือนตุลาคมนี้ด้วยนะครับในคิงคัพด้วยนะครับ หนึ่งจุดสอง ล้านยูโร อันดับแปดนะครับยังคงรักษามาตรฐานตัวเองได้ดีนะสำหรับชนาธิป สรงกระสินธ์ที่ก็อยู่ที่หนึ่งล้านยูโรนะครับแล้วก็มีสุภโชคสารชาตินะครับ เก้าแสน ยูโรแล้วก็มีสุพนัทเหมือนตาอะไรเงี้ย ไอ้ตัวเลขเนี้ยผมเข้าไปส่องในคอมเมนต์โอ้โห พลิกกลับตาลปัตรเลยครับกลายเป็นว่าแม้กระทั่งนะครับอินโดนีเซียเองเนี่ย ยังเข้ามาคอมเมนต์เลยว่า ฉันเนี่ยเคารพประเทศไทยเท่านั้น โอ้โห อู้ถือถือได้ว่าเป็นการเปิดตัวสุดดราม่าครับเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นี่เดือดโคตรๆบางคอมเมนต์ก็บอกว่า นักเตะอินโดนีเซียไม่มีส่วนไหนอยู่ในทวีปอาเซียนเลยนะครับเออหรือแม้กระทั่งแบบว่าเออฉันเนี่ยนะครับเคารพนักเตะ ท้องถิ่นของไทยจากเวียดนาม <laughs> อินโดก็เข้ามาตอบโต้ในทันทีนะครับว่าอย่ามองหาในสิ่งที่ไม่มีดีกว่า <laughs> ในการย้อนกลับว่าเฮ้ยใน list นี้ไม่มีนักเตะเวียดนามนะ หรือแม้กระทั่งมีการเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าหากเรามองดูดีๆ ใบหน้าของผู้เล่นอินโดนีเซียไม่ใช่อินโดนีเซียแต่พวกเขาคือใบหน้าของเนเธอร์แลนด์ที่มีอายุมากกว่าสามร้อยห้าสิบปี <laughs> อีกคอมเมนต์ของอินโดก็บอกว่าตอนนี้นะอินโดชนะไทยได้แบบสบายๆนะครับแต่ว่าคอมเมนต์มาเลก็เข้ามาเลยว่าท้องถิ่นหรือนักเตะของไทยมาจากท้องถิ่นดีที่สุดนะครับโอ้เรียกว่าไม่ไม่ใช่แค่ในอาเซียนเท่านั้นนะครับที่ซูฮกไทยในครั้งนี้แม้กระทั่งคนอินโดนีเซียก็บอกว่าฉันเป็นคนอินโดนีเซียนะแต่คุณพอแค่นี้เถอะ ฉันหมายถึงว่าคุณเลิกโพสต์เรื่องไร้สาระแบบนี้ได้ไหมมันเริ่มจะดูน่าอับอายมันเชยมากนะ <laughs> แล้วก็อีกคอมเมนต์ว่าเดี๋ยวก่อนคุณต้องดูให้ดีว่าณตอนนี้เนี่ยกระแสในย่านอาเซียนต้องการอะไรสำหรับนักเตะของอินโดนีเซียแล้ว วันนี้พวกเขาไม่สามารถติดทีมชาติได้เลยเออกลายเป็นทีมชาติเนเธอร์แลนด์ซะส่วนใหญ่ครับ เรียกได้ว่าโอ้โหใครเข้ามาดูนะตอนนี้นะเดือดมากนะครับเกี่ยวกับเคสนี้แล้วผมเห็นอินโดนีเซียเนี่ยพยายามจะรายงานข้อมูลในเชิงนี้ว่าโอ้โหวันนี้อินโดนีเซียแก่งแบบนั้นอินโดนีเซียแก่งแบบนี้อะไรเงี้ย ตอนแรกมันก็ดูโอเคอ่ะมันดูว่าเฮ้ยเจ๋งว่ะอะไรเงี้ยแต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยมันกลายเป็นว่าถ้ามองถึงภาพณปัจจุบันเนี่ย พูดกันตรงๆนะครับ เรื่องของทีมชาติอินโดนีเซียเนี่ยยังเป็นสิ่งที่เสียงแตกมากๆเพราะว่าถ้าใครได้ดูฟุตบอลสโมสรชิงแชมป์อาเซียนหรือไม่ต้องไม่ต้องอาเซียนอ่าไม่ต้องอาเซียนเล็กไป เอเชียเนี่ยนะครับทั้ง เอ เอฟ ซี Champions League Elite หรือ เอ เอฟ ซี Champions League สองเนี่ย คุณผู้ชมจะเห็นภาพได้อย่างชัดเจนเลยว่า หนึ่งในสโมสรที่ไม่สามารถผลิตผลงานมาสู้กับย่านอาเซียนหรือเอเชียได้เนี่ย มันกลายเป็นว่าสโมสรจากอินโดนีเซียครับวันนี้เนี่ยสโมสรจากอินโดนีเซีย ไม่สามารถที่จะพัฒนาผู้เล่นของตัวเองขึ้นมาสู้กับฟุตบอลในย่านภูมิภาคได้เพราะความเป็นจริงมันเริ่มปรากฏออกมา หลายคนเริ่มตาสว่างแล้วเอาเอาอย่างง่ายๆอย่างเงี้ยเราเราเราเห็นภาพแล้วยะโฮโดนแซวว่าเฮ้ยมีผู้เล่นมาเลคืออาลิฟไอมานค่อยคนเดียวนะในเกมที่ถล่มชนะทีมจากจีนหรือว่าบุรีรัมย์เนี่ยอ่ะมีผู้เล่นไทยจริงๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองคนมีสำรองลงมาอีกสองคนแล้วก็มีกลุ่มผู้เล่นอาเซียนที่อ่ะที่บุรีรัมย์ดึงเข้ามาเลยทำนองเนี้ยแต่ถ้ามองย้อนไปถึงอินโดนีเซียเห็นชัดเลยว่า ไม่มีนะครับทีมในการแข่งขัน เอเอฟซี Champions League Elite นะครับ แถมผลงานของทีมระดับแชมป์ที่ลงมาแข่งขันถ้วยรองอย่าง เอ เอฟ ซี Champions League สองเนี่ยผลงานเป็นรองทั้งหมดนะครับ ผลของฟุตบอลเนี่ยผมอยากให้มองเป็นภาพใหญ่นะไม่ได้มองแบบภาพเอ่อเล็กว่าเฮ้ย ทีมชาติสำคัญสุดนะสโมสรเป็นรองเนี่ยผมอยากให้มองในแง่ของความ balance เท่ากันคือถ้าสโมสรสามารถ run ระบบไปได้ไม่ว่าจะวิธีการไหนก็ตามอยู่ที่แต่ละสโมสรจะมี way ยังไงเนี่ยแล้วสามารถแข่งขันสร้างมูลค่าพัฒนานักเตะในทุกสัปดาห์มีโปรแกรมลงแข่งขันไปสัมผัสอะไรต่างๆเนี่ยนี่คือฐานหนึ่งที่ เรารู้กันดีในแบบสากลนะครับส่วนทีมชาติก็สำคัญไม่แพ้กันมันคือมาตรฐานของฟุตบอลประเทศนั้นนะครับ ซึ่งทั้งสองอย่างมันต้องเดินไปด้วยกันเพื่อให้เกิดจุดลงตัวสโมสรสำเร็จทีมชาติก็สำเร็จทีมชาติสำเร็จสโมสรก็สำเร็จนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่าประเทศไทยนะครับยังคงได้รับการซูฮกจากอาเซียนและผมก็ยังชอบในเวของไทยนะแม้ว่าใครหลายคนบอกโอ้ยอินโดนีเซียเจ๋งมากจะไปบอลโลกแล้วต่อให้เขาไปบอลโลกสักสิบรอบนะครับแล้วเขาใช้เวเนี้ย ผมก็ไม่มีความสุขผมก็ไม่ happy แต่ว่าถ้าเกิดไทยไปฟุตบอลโลกด้วย way ที่เราเป็นแบบเนี้ยค่อยๆปั้นค่อยๆสร้างไปวันนี้อาจจะมีผู้เล่นไทยไปเล่นต่างแดนไม่ถึงสิบคนอนาคตเพิ่มไปหก เจ็ด แปดคนแต่มันเป็นรากที่แข็งแกร่งพอเราไปฟุตบอลโลกเราก็สามารถพูดให้คนทั้งอาเซียนได้เห็นภาพว่าเฮ้ยเราไปฟุตบอลโลกด้วยการพัฒนาจากลีกของเราพัฒนาเล่นสโมสรในย่านอาเซียนเอเชียได้แชมป์มีความสำเร็จอย่างต่อเนื่องพัฒนาต่อไปผมว่าอันเนี้ย สำหรับผมนะน่าจะภาคภูมิใจมากกว่าผมก็เลยเปิดพื้นที่ตรงนี้แล้วกันสำหรับประเด็นเดือดๆร้อนๆประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้คิดว่า way ของอินโดนีเซียกับ way ของไทยแล้วกันเปรียบเทียบง่ายๆเลย ถ้าไปบอลโลก อันไหนดูมีความสุขดู happy มากกว่ากันนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับ และสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ